ระหว่างที่เราพี่ๆเพื่อนๆนะคะเนาะ <coughs> พี่กำพันธ์สวัสดีค่ะคุณสมยงค่ะพี่กำพันธ์ทักทายคุณพี่สมยงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะแล้วแหละพอ <laughs> เด็กๆก็ทานด้วยค่ะ <coughs> ครับ น้องวาสนาทักทายคุณประภาขอบคุณน้องเกรียงนะคะขอบคุณมากมายน้องชายคนหล่อค่ะ สวัสดีครับผมคุณพี่เกรียงไกรสมทวินสบาย ฮันน่ะ ฮันน่ะ จับไม้จับมือกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณปริชาตินะคะ ยินดีด้วยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <coughs> ก็เหลืออยู่ 60,000 นาทีนี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกพลังบวกนะคะขอบคุณ ยามเขาผ่านมาผ่านไป เว้าน้ำจะคำยิ้มให้ หัวใจ บางทีเพื่อนก็ติดหลายๆบ้านนี่แหละเหมือนกับน้องกิฟแยกร่างมานี่แหละค่ะน้องเกรียงก็วิ่ง <coughs> สวัสดีค่ะกำลังใจทุกกำลังใจจ้า อยากกินโตแมงอยากกินแตงโมนะคะเนาะ แตงโมคุณปริชาตินะคะ มองดูสีสันน่าจะหวาน สวัสดีครับพี่ปริชาติครับน้องเกรียงทักทายนะคะ คุณปริชาติก็ตอบกลับเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณหลาน ผ่านโฆษณาสตรีมแล้วเหรอคะ วงเดือนก็ขอเป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กับทุกๆคนด้วยนะคะคำแค้นของไอมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ สวัสดีดวงตา ของ น้องวิ่ง <laughs> ไม่ค่อยแบบสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ ต้องแบบ อันไหน สวัสดีค่ะ น้องเกรียงนะคะ สวัสดีค่ะ เกรียงไกรนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกเกรียงคนหล่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะจ๊ะ ปริชาติบอกดีมากค่ะ ไม่เครียดค่ะ มีความสุขมากๆนะครับ คุณประสิทธิ์ทักทายคุณปริชาตินะคะ พี่กำพันธ์สวัสดีค่ะ คุณสมยงค่ะ พี่กำพันธ์ทักทายคุณพี่สมยงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะตียังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Facebook สวัสดีชาวเรียวนะคะ สวัสดีพี่แอส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอ ให้คนรออย่าสือเศร้าเสียใจน้องมาแต่ใส่เนาะ สวัสดีคุณปริชาติครับ คุณสมยงนะคะ คุณสมยงทักทายคุณปริชาติจังมีแหง อย่าควงแขนยาง สิพ่อมีหวังอยู่บ่ กลัวผิดอ๋อ ใส่เสียงเพลงกลัวผิดกฎ อ๋อจ้ะทีแรก มีแต่ทำคลิปเดียวก็ทำ คลิปแบบชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะคุณปริชาติสวัสดีค่ะ ยินดีที่รู้จักค่ะ ตอบกับพี่คำพันธ์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเล่นไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คาดหวังอะไรคือชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกนะคะ ขอบคุณ สมยงนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณปริชาติตอบกลับพี่สมยงนะคะ ระหว่างที่รอพี่ๆเพื่อนๆนะคะเนาะ <coughs> ให้นะคะ ขอบคุณพลังบวกนะคะ สวัสดี เธอมีเจ้าของ แต่หัวใจมันเรียกร้อง ฉันจึงจำต้องยอม อยากเว้าออกไป หัวใจว่าฮักน้องแฮง เป็นกำลังใจให้ทุกคน สายนี้มีไว้ให้เธอนะคะ สวัสดีจ้า คุณปริชาตินะคะ ถนนสายนี้มีไว้ให้เธอน้อง อันเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เฒ่า ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลอยพิงข้างฝาไว้นู่นน่ะ ขอบคุณทุกๆ คน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ คุณสมคิดค่ะ สวัสดีครับ พี่ๆ เราเปิดบ้านกันเยอะนะคะ เฮฮาปาร์ตี้บ้านนู้นบ้านนี้ ชาวเขตร้องทุกมื้อก็ยังร้องบ่ทันได้อยู่ <coughs> ก็อยากจะแบบ ถ้าไปแวบเดียวแล้วมันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> วิ่งระวังด้วยนะ ก่อนจะลุกขึ้นนะ มองซ้ายมองขวาก่อนนะจ๊ะน้องสาว <laughs> พี่ อบต. เชิญเข้าบ้านนะคะ เห็นคุณพี่ อบต. กำลังรับชมน้องนวล ครับ โอ้ย เห็นดวงตาสาวสวยมาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องเกรียงนะคะ สวัสดีค่ะ เกรียงไกรนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกค่ะ จิราพร จันทวงศ์นะคะ ขอบคุณทุกๆ คน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ คุณสมคิดค่ะ สวัสดีครับ บวกนะคะ ที่มามอบให้กับวงเดือนนะคะ ได้ตั้งค่ายังมีคนมาบอกให้ไปตั้งค่าเลย มีเพื่อนรุ่นน้องก็บอกว่าเอ้าหนูเข้าไป ดูของพี่ทำไม ถ้าไม่เข้าบ้านนั่งพักเมื่อย <laughs> เมื่อยอยู่เหมือนกันเนาะจ้าจ้าแต่ขอบคุณนะคะขอบคุณพลังบวกนะคะขอบคุณกำลังใจที่มาส่งให้พี่วงเดือนนะคะขอให้น้องนวลเดินทางโดยปลอดภัยนะ เขาเรียกว่าผ่านแบบไม่รู้ตัว <laughs> กินโตแมงอยากกินแตงโมนะคะเนาะ แตงโมคุณปริชาตินะคะ มองดูสีสันน่าจะหวานอยากเว้าออกไป หัวใจว่าฮักน้องแหง เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ